สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปุญญานันท์ ถันทอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2 เลขที่ 26 ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเน้นไปที่การคำนวณพื้นที่ที่ใดที่หนึ่งของกลีบดอก ดังนั้นรัศมีของรูปนี้คือ 4 ค่ะ จะได้วงกลมลบด้วยพื้นที่ของสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ถ้าคำนวณนะคะออกมาได้คือ 4กำลังสองพายคูณ 40 ส่วน 360 ลบ 4กำลังสองรูท3ส่วน4ค่ะ จะได้ 4 พายลบ 16 รูท3ส่วน4ค่ะ เท่ากับ 4 พายลบ4รูท3ค่ะ ขั้นต่อไปคือ 4 คูณ 4 พายลบ4รูท3ถ้าจะได้ 16 พายลบ 16รูท3ค่ะ คำตอบคือ 16 คูณพายลบรูท3ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ